เพิ่งจะสร้างความประทับใจไปแบบสุดฟินนะครับถล่มทลายเลยกับงานแฟนมีตติ้งที่เพิ่งจะจัดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับหนุ่มคิมซอนโฮพระเอกลักยิ้มเสน่ห์แห่งซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha ครับจากเกาหลีใต้ล่าสุดนะครับเจ้าตัวก็ไม่ลืมสัญญาครับจะกลับมาหาเหล่าบรรดาแฟนคลับชาวไทยอีกครั้งด้วยกำหนดการในการนัดเจอกันนะครับจะเกิดขึ้นที่งาน TEACHA Exclusive Event with Kim Seonho งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็กิจกรรมสุด Exclusive กับคิมซอนโฮโดยงานนี้นะครับกำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ ห้า เดือน ห้า นั่นก็คือวันศุกร์ที่ ห้า พฤษภาคมนี้ครับที่ไอคอนสยาม at True Icon Hall Floor เซเว่น ที่ Hall หนึ่ง แล้วก็ Hall สอง นั่นเองนะครับแฟนๆเนี่ยสามารถอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมของงานนี้ได้เลยนะครับผ่านทางช่องทางออนไลน์ของแบรนด์ TEACHA ซึ่งผู้จัดงานเนี่ยนะครับนอกจากจะมีการนับเข้าดาวถอยหลังรอติดตามรวมถึงผลงานการแสดงเรื่องใหม่ของหนุ่มคิมซอนโฮอีกด้วยนะครับอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยกำลังถ่ายทำหนังเรื่อง Tyrant แล้วก็มีข่าวเตรียมที่จะสวมบทนำครับในซีรีส์สืบสวนสอบสวนเรื่องใหม่ที่เขาจะได้ประชันบทบาทกับพักยูยองนะครับซึ่งก็เป็นนักแสดงสาวมากความสามารถที่มาแรงจากซีรีส์ It's Okay to be Not Be Okay นะครับ It's Okay to Not Be Okay แล้วก็ Sweet Home นั่นเองครับ
คุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ